สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเอง ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับเบรกล้อหน้าของรถจักรยานยนต์ Honda Super Cub นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถของนักศึกษาที่เรียนอยู่รอบวันอาทิตย์ นะครับ ก็รถคันนี้เนี่ยนะครับคือครูขอยืมเขามาจอดเทียบ กับรถที่เป็นระบบสายพานเพื่อให้นักศึกษาที่เขาเรียนเนี่ยเห็นข้อแตกต่างระหว่างรถที่เป็นโซ่กับรถสายพาน ทีเนี้ยในระหว่างที่นักศึกษาเนี่ยเขาปฏิบัติงานถอดฝึกเปลี่ยนสายพานอยู่ นะทางเจ้าของรถก็บอกว่ารถของเขาคันเนี้ย มีปัญหาเรื่องระบบเบรกล้อหน้า นะครับครูก็ว่างครูก็เลยเดินไปดูให้ ปรากฏว่าพอครูเดินไปดูปุ๊บสิ่งที่ครูเห็นเนี่ยนะครับอันแรกเลยเนี่ยนะครับอ่า เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันครูก็บอกเลยว่ารถคันเนี้ย ความยาวของเพลาเนี่ยมันยาวมากกว่าปกติอันเนี้ยคือครูไม่แน่ใจว่าช่างที่ทำมาให้เนี่ยเปลี่ยนเพลารุ่นใหม่รุ่นไหนมาให้มันยาวผิดปกติ นะปกติเขาจะไม่ยาวโผล่มาเยอะอย่างนี้นะ อ่านี่คือหนึ่งจุดที่ครูบอกนักศึกษาเจ้าของรถ อ่าเดี๋ยวครูขออนุญาตตั้งกล้องเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นนะครับครูก็มาตรวจสอบต่อครูก็มาขยับล้อรถเขา ปรากฏว่าพอครูขยับไปมาเนี่ยนะครับอ่าก็เจอครับลูกปืนล้อมันแตก นะพอลูกปืนล้อมันแตกซีลเนี่ยมันจะฉีกขาดตามไปด้วย ครูก็แจ้งเจ้าของรถบอกว่าอ๋อของคุณเนี่ย นะครับ ลูกปืนล้อมันแตกจะเปลี่ยนไหมนะทางเจ้าของก็บอกว่าให้ครูเนี่ยเปลี่ยนไปเลย แล้วครูก็บอกว่าถ้าเปลี่ยนลูกปืนล้อเนี่ยเปลี่ยนซีลไปพร้อมๆกันเลยนะฮะเจ้าของก็บอกไม่มีปัญหาให้ครูถอดเปลี่ยน นักศึกษาส่วนหนึ่งก็ฝึกปฏิบัติถอดสายพานอะไรไปอีกส่วนหนึ่งก็มาดูครูถอดเปลี่ยนลูกปืนน่ะแล้วครูก็ถอดนะครับ โดยปกติในเวลาครูถอดน็อตเพลาล้อตระกูลเวฟตระกูลฮอนด้าเนี่ยที่น็อตล้อเป็นเบอร์สิบเก้าเนี่ย ครูใช้แค่ประแจปากผสมเนี่ยแล้วครูก็คลายอย่างเงี้ยอ่ะโทษหยิบผิดตัว นี่เบอร์สิบเก้าคลายคือข้อมือเล็กๆครูเนี่ยคือสามารถคลายได้เป็นปกติอยู่แล้ว แต่ปรากฏว่านะวันนั้นรถคันเนี้ย หยิบเบอร์สิบเก้ามาเนี่ยขนาดครูขึ้นไปขย่มอย่างเงี้ยยังคลายไม่ออกเลยผิดปกติละ สุดท้ายคือคลายออกได้เนี่ยคือครูต้องใช้เป็นลูกบล็อกกับด้ามขันยาว ผิดปกติไหมครับ เพราะปกติแค่ปากผสมเบอร์สิบเก้าก็ถอดได้แต่นี่ไม่ออกนี่ต้องใช้ด้ามขันยาวแล้วขึ้นไป กดใช้น้ำหนักตัวกดลงไป เสียงน็อตคลายลั่นดังเป๊ะ เอ๊ะมันผิดปกติอีกแล้วอ่ะก็ไม่เป็นไร นะครูก็คลาย หลังจากที่ใช้ด้ามขันยาวคลายแล้วนะอ่ะครูก็คลายไปด้วยปกติน็อตจะฝืดๆหน่อยนึงวันนั้นอ่ะ พี่ปุ้ยดูไว้ด้วยนะว่าเขาเห็นหรือเปล่าอ่ะ อ่ะคลายครูก็เอาน็อต ตัวเมียเบอร์สิบเก้าออก แล้วครูก็ชักเพลาล้อออกอ่ะ สักครู่นะ อ่ะณวันนั้นนะครับพอครูชักเพลาล้อออกครูก็ดึงล้อออกมาพร้อมกับฝาปิดดุม อ่ะเดี๋ยวท่านยังไม่ต้องตกใจนะทำไมมันออกยากเดี๋ยวมันจะต้องมีนะครับสาเหตุ <laughs> แล้วก็เมื่อกี้บอกแล้วว่าไม่ต้องตอกลงไป
มันเข้าอยู่จาน
ก็มันเข้าไงแล้วเนี่ยมันออกไหมเนี่ยอ่ะโอเคนะครับ
โอเค
อ่าครูก็ดึงล้อออกมาพอดึงล้อออกมาปุ๊บมันมีโลหะแผ่นเนี้ยออกมาด้วยหนึ่งแผ่น ทีแรกครูก็มองครูคิดว่ามันเป็นใบเลื่อย นะแต่ยังไม่รู้นะมันอยู่ตรงจุดไหนยังไงแต่พอดึงล้อมันหลุดออกมานะครูก็เก็บไว้ก่อน อ่ะ หลังจากนั้นครูก็เอาล้อออกมา เรียบร้อยนะเสร็จเรียบร้อยปุ๊บครูก็เปลี่ยนลูกปืนล้อเข้าไปให้ใหม่ใช้ลูกปืนล้อที่ครูเบิกมาจากศูนย์เลยนะครับหกสองศูนย์หนึ่ง สองตลับ ใส่จระบีอะไรให้เพิ่มให้เรียบร้อย นะครูก็ใส่ลูกปืนใส่บูทเปลี่ยนซีลให้แล้วครูก็ทำการประกอบกับ อ่า แล้วเราชมไปนะช้าหน่อยนะครับเพื่อจะได้ดูว่าเขาทำงานมายังไงกันนะครับ ทีนี้พอตอนประกอบกับ นะ ครูกับลูกศิษย์ก็เลยมาช่วยกันดูว่าไอ้เหล็กแผ่นเนี้ย มันอยู่ตรงไหนยังไงเพราะเดิมๆทำรถมาคือไม่เคยเจอเหล็กแผ่นลักษณะอย่างนี้ ก็มาช่วยกันดูกับลูกศิษย์ลูกศิษย์เขาเลยบอกว่าครูมันมีรอยใส่มาเนี่ยตรงช่องว่างตรงฝาปิดดุมเนี่ย มันลองระหว่างตรงช่องว่างกับไอ้ขาตรงเนี้ย เนี่ยมันมีรอยอยู่เนี่ยเขาลองมาลักษณะคือลองมาตรงนี้อยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อตะกี้เนี่ยที่เห็นว่ามันถอดยากเพราะว่ามันติดไอ้เหล็กแผ่นนี้ อ่ะครูก็มาดูเออใช่รอยมันใช่จริงๆด้วย ครูก็เลยสันนิษฐานว่า มันน่าจะเกิดจากไอ้ช่องเนี่ยมันหลวมมันสึก พอเวลาเบรกเนี่ยไอ้ฝาเนี่ยมันคงดิ้น แล้วมันคงมีเรื่องของเสียง ช่างเขาเลยแก้ปัญหาโดยการใส่ไอ้เหล็กแผ่นนี้มาให้ แล้วเขาคงกลัวว่ามันจะไม่แน่น เขาก็เลยใส่น็อตตัวนี้อัดเข้ามาซะแบบเต็มที่เลย แล้วก็นำไปสู่ปัญหาลูกปืนมันแตก นะณวันนั้นคือครูสันนิษฐานอย่างนี้อ่ะ ครูก็ไม่ใส่ตัวนี้กลับนะ อ่ะเดี๋ยวจะลองดูนะครับณวันนั้นครูก็ไม่ใส่กลับ พี่พี่ปล่อยมันลงมาครับพี่ปล่อยมันลงมา เออไม่ใช่ค้ำกันอยู่ อ่ะมารับชมกันต่อนะครับคือครูก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับ นะแล้วครูก็ขันน็อตเพลาล้อแน่นโดยใช้แค่ประแจปากผสมเบอร์สิบเก้า ส่วนในตัวแผ่นเหล็กแผ่นเนี้ยคือครูไม่ได้ใส่กลับ พอขันน็อตทุกอย่างแน่นเสร็จเรียบร้อยคือครูก็มาหมุนล้ออ่ะล้อมันก็คล่องนะเนี่ยคล่องเลยครูก็มาปรับระยะฟรี เบรกให้ อ่ะ <coughs> อ่ะพี่กิติเบรกเบรกแล้วปล่อย อ่ะแล้วก็ปล่อย เนี่ยนะฮะ พอครูปรับระยะฟรีเบรกเสร็จปุ๊บคือครูมาหมุนใหม่ปรากฏว่าเนี่ยล้อมันหมุนไม่ไป มันหมุนไม่ไปนะพอมันหมุนไม่ไปปุ๊บพอมาขยับขยับดึงอย่างเงี้ยอ่ะแล้วหมุนใหม่อ่ะมันหมุนได้อ่ะพี่บีบเบรกใหม่ พอบีบเบรกเสร็จปล่อย มาหมุนล้อ ล้อมันหมุนไม่ไปมันฝืดมากเลยครับเหมือนเบรกติดเลย ก็อยากจะถามท่านผู้ชมว่าท่านคิดว่ามันเป็นที่อะไร อ่าโดยส่วนใหญ่เราก็จะตอบว่าคือเกิดจากลูกเบี้ยวเบรกใช่ป่ะครับมันสกปรกมันฝืดณวันนั้นคือครูก็คิดเหมือนอย่างท่านนี่แหละคือครูก็คิดว่าไอ้ลูกเบี้ยวเบรกมันสกปรกมันฝืดอ่ะครูก็เลยลองคลายน็อตตัวนี้ออกน็อตปรับตั้ง อ่ะเนี่ยนะแล้วครูก็ลองเบรก เอ้ยมันก็เด้งเป็นปกติมันก็ไม่ได้ติดก็ไม่ได้ฝืดอะไรนี่นะมันเป็นที่อะไรลูกปืนก็เปลี่ยนใหม่ก็ตรงตามรหัสบูทอะไรก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม อ่ะทีนี้ก็ยังสงสัยว่ามันสกปรกมันฝืดอยู่ใช่ไหมก็ถอดใหม่ อ่ะ ถอด นั้นกว่ากว่าจะมาเป็นคลิปให้ท่านได้ชมหนึ่งคลิปคือครูก็ต้องลองมาหลายอย่างเหมือนกันนะครับพอเวลามาทำเป็นคลิปเนี่ย ห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีเนี่ยแต่จริงๆอ่ะก็หากันนานอยู่พอสมควรอ่ะครูก็ถอดล้อออก อืม อ่ะนะถอดล้อออกมานะครับเสร็จแล้วคือครูก็มาเช็ค เนี่ยมันมันก็เป็นปกติดีนะเนี่ยปกติดี แต่ทีเนี้ยในระหว่างที่ครูมาเช็คว่าไอ้ตัวลูกเบี้ยวเนี่ย มันสกปรกหรือมันไม่สกปรกคือครูก็สังเกตเห็นว่า เอ๊ะผ้าเบรกอันเนี้ยมันใหม่ๆนะ มันใหม่ๆแต่ดูแล้วเนี่ยเหมือนขนาดมัน มันแปลกๆ อ่าครูก็เลยบอกลูกศิษย์ว่ามันมันคงไม่ใช่จากลูกเบี้ยวเบรกมันสกปรกหรอกนะแต่ดูจากผ้าเบรกเนี่ยผ้าเบรกมันแปลกๆอยู่นะ อ่ะครูเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวครูจะขอถอดผ้าเบรกที่ช่างเนี่ยเขาใส่มาให้ออก แล้วครูก็ไปเอาผ้าเบรกยี่ห้อล็อกเต้ที่ครูไว้สำหรับเปลี่ยนให้กับลูกศิษย์หรือชาวบ้านเนี่ย มามาลองแทนอ่ะครูก็แกะ อ่ะพี่ปุ้ยไปหากระดาษให้แผ่นหนึ่งใหม่ๆหน่อย อ่ะสักครู่นะครับ อ่ะมารับชมกันต่อนะครับอันนี้คือผ้าเบรกใหม่นะครับที่ครูเปลี่ยนให้เขาไปเมื่อสองสัปดาห์ก่อนนะครับ แต่ณวันนั้นคือของใหม่นะ อย่างที่ครูบอกไปว่าถ้าเราทำมานานเนี่ยคือบางอย่างเราเห็นเนี่ย เราจะว่ามันผิดปกติคือครูก็ดูนะครับเหมือนผ้าเบรกที่เขาใส่มาให้เนี่ยมันเล็ก ส่วนอันเนี้ยมันจะใหญ่กว่าแต่ครูยังไม่ได้ฟันธงนะวันนั้นว่ามันเกิดจากผ้าเบรกนะ อ่าไม่ได้ฟันธงครูก็แค่บอกว่าเดี๋ยวเอาผ้าเบรกอันเนี้ยที่ครูใส่รถมาเยอะแล้วไม่ค่อยมีปัญหาเนี่ยเอามาลองใส่ให้แทน เนี่ยนะดูจากขนาดก็เห็นเลยว่าเนี่ยดูด้วยตาเปล่าจะรู้ว่าอันเนี้ยมันดูเล็กๆกว่า โอเคนะเดี๋ยวตอนที่ครูใส่ผ้าเบรกกลับคืนไปเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้นะครับ ตอนนี้เราเห็นแล้วนะผ้าเบรกมันแตกต่างกัน อ่ะนะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับครูก็เปลี่ยนผ้าเบรกเข้าไปใหม่นะครับ แล้วครูก็ขันน็อตเพลาล้อแน่นโดยใช้แค่ประแจปากผสมเบอร์สิบเก้า หลังจากขันแน่นเสร็จปุ๊บคือครูก็มาลองหมุน เนี่ยล้อหมุนได้คล่องเป็นปกติไม่มีเสียงดังไม่มีอะไรเลยนะครับอ่ะ พอตรงนี้มันผ่านเสร็จปุ๊บครูก็จะมาใส่ตัว ไอตัวหมอนเบรกกับตัวปรับ ก็ปรากฏว่าพอครูเปลี่ยนผ้าเบรกเสร็จพอครูมาใส่ปุ๊บ เนี่ย คือครูไม่สามารถใส่น็อตปรับตั้งระยะฟรีเบรกได้อ้าว ก็แสดงว่าก่อนหน้านี้ไอ้ที่ไปเปลี่ยนผ้าเบรกมาเนี่ย มีการขยับ mark นะครับเดินหน้าไปประมาณสองฟัน เพราะอย่างที่ครูบอกว่าเนี่ยผ้าเบรกมันมีรอยเปลี่ยนมาใหม่ ผ้าเบรกยังใหม่ๆอยู่เลยเนี่ยยังเหลืองๆอยู่เลยนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกเสร็จ แล้วขยับมือลิงแล้วมีปัญหา แล้วใส่ไอ้ตัวแผ่นเหล็กหรือแผ่นสังกะสีนี้มาอ่ะ มันใส่ตัวตั้งเบรกไม่ได้ทำไงครับครูก็ คลายแล้วก็มาเสียบไอ้มือลิงหรือขาเบรกใหม่ให้ตรงตาม mark อ่ะรอสักครู่นะครับ ครูก็คลาย นะครับแล้วครูก็แคะ ไอตัว มือลิงหรือขาเบรกออก อ่ะแล้วครูก็มาขยับใหม่ให้ตรงตาม mark เนี่ยนะพอตรงตาม mark ปุ๊บมันจะใส่ตัวขาเบรก กับเข้ากับลูกเบี้ยวเบรกได้ง่ายอ่ะพอใส่เสร็จตรง mark ครูก็เอาสปริงล้างกลับมาใส่ อ่ะแล้วครูก็ทดสอบนี่นะฮะ ครูไม่ได้ล้างทำความสะอาดลูกเบี้ยวนะนี่นะอ่ะก็เป็นปกติแล้วนะอ่ะพอปกติเสร็จปุ๊บเดี๋ยวครูค่อยใส่น็อตยึดนะครับครูก็ใส่ตัว หมอนเบรก ใส่สายเบรก อ้าว เกินฟันไปหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนะครับไม่เกิน
เกินจ้ะ ทำพอดีอะ โอ้แล้ว
อ่าเพราะอย่างที่ครูบอกไปว่าคือตามปกติเนี่ยนะครับ ไอ้สายเบรกตัวเนี้ยมันจะต้องมีเกลียวเนี่ยโผล่มาก่อนในเบื้องต้นคือห้ามิลหรือสิบมิล อันเนี้ยก็โผล่ไปเนี่ยประมาณสักสิบมิล แต่อย่าลืมนะครับว่าดุมเบรกเนี่ยมันสึกด้วยนะครับเดี๋ยวก็ปรับเข้าไป พอใส่ตรงนี้เสร็จปุ๊บอ่าครูก็ใส่น็อตยึด นะถ้าถูกต้องตาม mark มันจะใส่ง่ายนะครับ ถ้าได้ยินเสียงโวยวายไม่ต้องตกใจนะครับที่ ในวัดเขามีเรียนกระบี่กระบองนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะบอกว่าเสียงโวยวายอะไรนะครับอ่ะ ครูขันแน่นแล้วนะครับอ่าอันนี้ก็ ระยะฟรี อ่า อ่ะพี่กิติลองเบรกแล้วปล่อย เบรกแล้วปล่อยอ่ะครูหมุนนะ อ่ะเบรก อ่ะปล่อย เบรก ปล่อย เบรก ปล่อย เพราะฉะนั้นพอครูเปลี่ยนผ้าเบรกเข้าไปใหม่ นะครับ ระบบเบรกรถคันนี้ใช้งานเป็นปกติ เบรกแล้วล้อไม่ติดล้อไม่ฝืดหมุนได้คล่องเป็นปกติระยะฟรีเบรกไรเบรกต่างๆได้ เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ที่มีปัญหามาไม่ว่าจะขันน็อตเพลาล้อมาซะแน่นเลย มีการใส่แผ่นเหล็กเสริมมา แล้วมีปัญหาคือเบรกแล้วล้อมันฝืด มันไม่ได้เกิดจากลูกเบี้ยวแต่สันนิษฐานว่า เกิดจากการเอาผ้าเบรกตัวนี้มาใส่ ซึ่งจากการที่ดูเนี่ยลูกศิษย์ครูที่เขาดูอยู่เนี่ยมันเหมือนผ้าเบรกชุดเนี้ย มันมีขนาดเล็กกว่า แล้วผ้าเบรกชุดเนี้ยถ้ามองไปทั้งสองฝั่งอะโทษนะครับ บอกแต่เพียงว่า made in Thailand แต่ไม่ได้บอกนะครับว่ายี่ห้ออะไร นั้นก็พอจะเข้าใจได้ว่าน่าจะเกิดจากการเอาผ้าเบรกถูกๆโนเนมเนี่ย เอามาใส่ให้กับรถลูกค้า เอาของถูกมาใส่ไม่ว่าถ้าเก็บ ค่าของค่าอะไหล่ถูกๆแต่ที่มันน่าเจ็บใจคือของเอาเอาของไม่มีคุณภาพของราคาถูกมาใส่ แต่เก็บเท่ากับราคาของมีคุณภาพ หรือถ้าน่าเจ็บใจกว่านั้นคือเก็บแพงกว่า แล้วมันเลยมีปัญหาเบรกแล้วมันฝืดก็เลยแก้ปัญหาโดยการเอาไอ้แผ่นเหล็กแผ่นเนี้ยไปทำไมครับ
เสียบไว้
ไปเสียบเอาไว้ แล้วนอกจากนี้ที่ครูบอกกลัวมันมีปัญหาเยอะ ทำไมฮะ
ขันแน่น
อ่าน่าจะเอาประแจหรือลูกบล็อกเนี่ยขันอัดเข้าไปซะจนแน่น อ่าเพราะนั้นนี่ชัดเจนเลยนะครับเนี่ย อ่าพี่เบรก ปล่อยนี่นะครูไม่ได้ดันนะนี่เห็นนะล้อหมุนคล่องเป็นปกติแต่ณวันนั้นเนี่ยถ้าใส่ผ้าเบรกอันนี้กลับเข้าไปเนี่ย พอเบรกปุ๊บล้อมันหมุนไม่ได้มันฝืด ให้ลูกศิษย์เจ้าของรถเอารถไปลองวิ่งก็เหมือนเดิมครับสุดท้ายคือต้องมาถอดแก้พอแก้แล้วถึงรู้ว่าปัญหาเกิดจากเอาผ้าเบรกอันเนี้ยมาใส่แทน นะ ชัดเจนนะครับ อ่ะเบรก อ่ะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้ว่าไอ้เรื่องของระบบเบรกระบบห้ามล้อเนี่ย มันสำคัญนะครับมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยในการใช้รถอันตรายบาดเจ็บได้ คุณอย่าคิดแต่เรื่องของของราคาถูกแล้วเอากำไรเยอะๆ แล้วก็โยนสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไปให้กับลูกค้า ฝากไว้ให้คิดด้วยแล้วก่อนจบคลิปนะครับมีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าครูมีหน้าที่สอนครูสอนไป เวลาอะไรมันเสียคือครูไม่ต้องชี้ไม่ต้องบอกเขาพูดประมาณว่าเสือย่อมไม่กินเนื้อเสือ นะช่างด้วยกันอาชีพช่างด้วยกันเขาเขาไม่ชี้ชี้ข้อบกพร่องของช่างด้วยกัน เสือมีไว้กินเนื้อโค แสดงว่าคุณเป็นช่างประเภทไม่ฆ่าอาชีพเดียวกันแต่คุณจะฆ่าจะขย้ำลูกค้าอย่างเดียวนะครับคอมเมนต์ให้ครูมาเป็นประมาณทักยี่สิบสามสิบบรรทัดได้ ครูคอมเมนต์กลับไปสั้นๆบรรทัดเดียวครับ สองสามประโยคครับสาธุครับ ฝากไว้ให้คิดด้วยก่อนที่คุณจะมาสั่งให้ครูว่าอย่าให้ครูไปวิพากษ์วิจารณ์ทำไมวิจารณ์ไม่ได้คุณบอกคุณเป็นช่างแต่คุณทำมาผิด แล้วผมเป็นครูผมมีหน้าที่สอนให้คนเขารู้จริงคุณทำผิดผมก็ชี้สิครับ กลัวอะไรครับผมไม่ได้มีหน้าที่มากลัวคุณไม่ได้มีหน้าที่มาเชื่อคุณ ถ้าคุณทำดีแล้วคุณไม่ต้องร้อนตัวครับคุณทำดีอ่ะลูกค้าเขากลับไปหาคุณเอง แต่หลายๆเคสที่ครูชี้ให้ดูเนี่ยลูกค้าเขารู้ทัน เขาไปทำเองได้คุณขาดรายได้แล้วคุณมาบอกครูว่าอย่ามาชี้นะไอ้นี่มันผิดทำอย่างนี้ไม่ถูก กลับไปพิจารณาตัวเองก่อนที่จะมาสอนครูนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ